สวัสดีค่ะ MAIGAEW นะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์ไอเทมที่ช่วยกู้ผิวให้กลับมาชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ต้องบอกก่อนนะว่าไหมเนี่ยเกิดอาการผิวแพ้หนักมาก ทำให้ผิวเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปนี้กันด้วยนะคะ ก็คือปัจจัยแรกเลยก็คืออาหารทะเลสองเนี่ยนอนน้อยมากๆ แล้วก็สามเนี่ยเครียดสะสมค่ะสี่เนี่ยคือภาวะของแบบฝุ่นค่ะ ช่วงที่ไหมเป็นหนักมากๆ ก็คือฝุ่นหนามากทุกคนและนี่ก็คือไอเทมทั้งหมดที่ไหมรักษาผิวฟังก่อนนะว่าช่วงในระยะที่ไหมแบบรักษาตัวแล้วก็ในการใช้ครีมทั้งหมดไหมใช้ยาที่ทามันคือสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะจำเป็นต้องใช้อะไรที่ให้ความชุ่มชื้นสูงมากๆ เราอะมันพร้อมที่จะแห้งตลอดเวลามากๆนะทุกคน step แรกไหมจะใช้ Baby My Ultra My Bio Organic ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ จะเป็น step แรกในการชำระล้างร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเด็กๆใช้ได้แล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีผิวบอบบางใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีกรดไขมันแล้วก็วิตามิน อี จะช่วยบำรุงผิว แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ในการทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ช่วยปรับค่า พี เอช balance ให้กับผิว คือน้ำกับน้ำมันของผิวเราก็จะพอดี นี้เนี่ยอ่อนโยนมากๆค่ะทุกคน ก็คือไม่เป็นอันตราย ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีความแบบหอมแบบออร์แกนิกอะแบบหอมแบบหอมอ่อนๆมากๆนะคะ ต่อมาเนี่ยไหมก็จะใช้เป็น Eucerin พี เอฟ ไฟว์ คือ Shower Oil ของ Eucerin ตัวนี้ อันนี้คือแนะนำมากๆนะทุกคน สิ่งที่ได้คือผิวเราชุ่มชื้นขึ้นมากๆ แล้วเขาช่วยปลอบประโลมผิวในช่วงที่เราแพ้หนักมากอะเขาเป็นแบบตัวเคลือบให้กับผิวเราอีกทีนึง ช่วยปกป้องผิวจากแบบมลพิษหรือว่าสิ่งแบบอะไรรอบตัวได้ดีงามมากๆ ตัวนี้คือแนะนำราคาสูงหน่อย แต่ว่าคุ้มมากๆ ผิวที่ได้อะคือมันแบบว่าปกติไหมจะเป็นคนแบบผิวค่อนข้างแบบแห้งจับแล้วแบบแห้งอะแต่ตัวเนี้ยช่วยทำให้ผิวเราแบบนุ่มน่าสัมผัสมากๆ คือเลยเป็นว่าไหมอะเลยติดการใช้ Eucerin ตัวนี้ไปเลยจ้า เนื้อสัมผัสเขาก็คือเหมือน oil อะค่ะทุกคนเราให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราดีงามมากๆ แล้วก็คิดว่าอันเนี้ยไปต่อแน่นอนในในหลายๆปีแน่ๆ หลังจากที่ใช้อะทุกคนผิวมันจะไม่เอียดเหมือนที่เราใช้สบู่ก้อน คืออันนี้คือไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือแบบต่อให้เราล้างสะอาดแค่ไหนอะมันก็จะมีความลื่นเหมือนช่วยเคลือบผิวของเราไปในตัวคือดีงามมากๆ อันนี้คือแนะนำ อันนี้กลายเป็นว่าติดใช้ Eucerin ตัวนี้ไปเลย ขวดขนาดนี้เนี่ยไหมใช้มาสามเดือนละ นี่คือแบบอันนี้น่าจะอีกเดือนสองเดือนก็น่าจะแบบโอเคหมด ใช้ครั้งหนึ่งประมาณสองปั๊ม ก็คือทั่วร่างแล้วนะทุกคน ผิวคือชุ่มชื้นมาก ไม่จำเป็นต้องทา oil เลยหลังจากนั้น คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มันคันทั้งคืน หรือว่ามันคันทั้งวันอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะเผลอเกาใช่ไหมคะ มันรอยแผลแบบนี้ค่ะทุกคน ช่วงสามนาทีทองหลังอาบน้ำเนี่ย แนะนำว่าให้ทาตัวว่านหางจระเข้แหมใช้ตัวของ Marisa Kiss Fresh Aloe Vera ซึ่งใช้ทาก่อนให้ทั่วร่างนะคะในสามนาที ซึมไวมากๆ ไหมไปสะดุดตาตรงนี้ค่ะทุกคน ก็คือเขาผสมตัวบัวหิมะด้วย หลังจากใช้อ่ะ แผลที่ไหมเกาอ่ะ มันตกสะเก็ดเร็วมาก แล้วก็ช่วยแบบรักษาแผลอะได้ดีงามมากๆ อันนี้คือแนะนำ ครีมบำรุงผิวเนี่ยไหมใช้เป็นตัวของ CeraVe Moisturizing Lotion ตัวนี้นะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่มีผิว ผิวแห้งปกติหรือผิวปกตินี่เองค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของแบบเพิ่ม moist ให้กับผิวนั่นเอง ก็คือการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเอง ตัวนี้คือดีงามมากๆ ไหมใช้ตัวนี้มาสักระยะหนึ่งเลยแบบจนกว่าผื่นแพ้มันจะเริ่มแบบค่อยๆยุบตัวลง
ตอนนั้นเนี่ยไหมยังใช้ยารักษาด้วยสเตียรอยด์อยู่ค่ะทุกคน บวกกับผื่นกำลังจะดีขึ้น แต่ว่ามันเริ่มสวนทางกันทำให้ผิวมันแห้งกว่าเดิม ไหมเลยเปลี่ยนมาใช้ CeraVe แบบครีมค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะ คือผิวแบบแห้งรุนแรงมากๆ รุนแรงแบบชนิดที่ว่าเกิดมาไม่เคยผิวแห้งขนาดเนี้ย คืออันนี้คือแห้งลอกเลยค่ะ เป็นผิวแห้งลอกแบบแสบคันมากๆ ตอนนั้นคือแบบจิตตกมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบเราจะต้องยังไงต่ออะไรเงี้ย CeraVe ตัวนี้คนเป็นแบบกระปุก ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีผิวแบบผิวแห้งมาก ผิวแห้งกร้าน ไหมก็เลยใช้ตัวเนี้ยจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ได้อะคือดีงามมาก และช่วงนั้นเนี่ยสกินแคร์ที่ไหมใช้อะไม่มีเลยนะทุกคน ไหมจะใช้เป็นตัว CeraVe อะในการทาหน้าล้วนๆ แล้วทีเนี้ยแบบทึ่งมาก เพราะปกติเราจะใช้สกินแคร์มันก็จะอาจจะแบบสิวขึ้นง่ายบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเปื่อยของมันนะคะทุกคน ว่าสิวขึ้นประมาณวันสองวันก็คือยุบตัวแล้วก็ไม่ทิ้งรอย รู้สึกว่าแบบผิวดีมากๆอะตัวนี้แนะนำทาทาได้ตั้งแต่หน้า หน้ายันเรือนร่างเลยค่ะทุกคน อันนี้แนะนำจะขอแนะนำตัว oil ไปด้วยเลยแล้วกันนะทุกคน ก็คือในช่วงที่ไหมแบบแพ้หนักมากไหมก็ใช้ oil ด้วยนะทุกคนในการร่วมด้วย ใช้เป็น Baby My Ultra Mild คือตัวนี้ไหมจะไว้ใช้แบบเช็ดเมคอัพนะคะ เพราะว่าในช่วงที่แบบเออไหมไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแต่งหน้าเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ในการแบบเช็ดเครื่องสำอาง ตัวนี้เอามาเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าคือดีงามมากๆ เพราะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเดียวกันกับตัวเจลอาบน้ำเลยค่ะ ก็คือ ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆ แล้วก็ไบโอแกนิกสุดๆ ดีงาม อ่ะ ตัวนี้ ดีงามมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วย ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าแนะนำแล้วก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีงามมากก็คือจอร์นสันตัวนี้ค่ะสีชมพู เพราะเขาบอกว่าช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นคูณสิบอ่ะ อันนี้แนะนำถ้าซึมเข้าสู่ผิวไวมากๆเหมือนกัน ไม่เหนอะหนะสำหรับใครที่ไม่ชอบการใช้ oil นะคะอ่ะสมมติว่าคนแบบไม่ชอบใช้ oil เพราะรู้สึกว่ามันเหนอะหนะไปอะไรอ่ะไหมแนะนำของปาเมอร์คือเป็นของคนท้องนะคะทุกคน ทำไมไหมถึงเลือกอันนี้ไหมรู้สึกว่าตัวเนื้อตัวเนื้อเขาอะทุกคน มันนะทุกคนแต่ว่า ซึมเข้าสู่ผิวอะไวมากๆ เขากักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากๆ ฉะนั้นทาตอนกลางคืนอะตัวเนี้ย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วจะบอกว่าทาลงไปที่ผิวปุ๊บอะตื่นเช้ามาผิวเรายังมีความชุ่มชื้นอยู่เลยอะทุกคน อันข้อดีของมันก็คือมันซึมเข้าสู่ผิวเลยนะคะแล้วก็ไม่เป็นภาระผิวเลย คือเขาก็มีพวกคอลลาเจน มีพวก shea butter มีอะไรพวกเนี้ยที่จะช่วยบำรุงผิว ในไหมก็เลยรู้สึกว่าการใช้ของคนท้องอะเป็นอะไรที่หนึ่งคือปลอดภัยแน่ๆ ผิวแพ้ง่ายอย่างเราคือใช้ได้แน่นอนนะคะ และแบบเนี้ยเขาไว้ทาสำหรับแบบคนท้องอะที่เขาจะมีการขยายตัวขยายหน้าท้อง เร็วใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องการความชุ่มชื้นแบบหนักมากๆ ฉะนั้นตัวนี้ในช่วงที่เราต้องการความชุ่มชื้นด้วยเช่นกันเนี่ยก็ตัวนี้ใช้ได้ค่ะ และก็สุดท้ายนะคะจะแนะนำโลชั่น โลชั่นที่ปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น หรือว่าทำให้ผิวขาวขึ้นนั่นเองก็คือวัสลีนโปรเดอร์มาตัวนี้นะคะ อันนี้คือใช้อยู่ก็คือให้ผิวเราแบบมีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีแบบ ให้ผิวมันปรับโทน แล้วก็ให้ผิวเราที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันดู balance กัน นี่คือไหมเปลี่ยนไปเลยค่ะ แม้มันจะแบบตอนนี้ก็คือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน เขาเป็นเนื้อครีมนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเป็นเนื้อครีม เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ แต่เขาเป็น body ampoule ซึ่ง เนื้อเขาอะทุกคนอะเดี๋ยวให้ดู คือเนื้อเขาอะมันซึมไวมากๆ ส่วนตัวไหมรู้สึกว่าเออไม่ไม่เป็นภาระผิวดี แล้วก็แอมพูอย่างทุกคนรู้ก็คือเขาจะซึมเข้าสู่ผิวเร็วกว่าครีมปกติด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดวันก็จะเริ่มแบบเห็นผลละ เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีผิวเราอะไรอย่างนี้นะคะ สักแบบสิบวันไปแล้วอะถึงจะรู้รู้สึกว่าแบบเออโอเคมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไหมแนะนำนะคะ แล้วก็ใช้จริง และทั้งหมดนี้ก็คือไอเทมที่จะช่วยฟื้นฟูผิวให้กลับมาชุ่มชื้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นของไหมในเป็น step เลย เพราะว่าอันนี้คือผิวที่เกิดขึ้นจริงกับไหม แล้วก็รักษาด้วยตัวเองตลอดระยะสามเดือนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้คือฝุ่นเยอะมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็หวังว่าไอเทมวันนี้ที่ไหมแชร์ไปนะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับผิวผื่นแพ้แบบไหม แล้วก็กำลังเจอปัญหาที่ผิวมันกำลังโหดร้ายอยู่ ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคน มันมีทางออกแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง ของแบบนี้มันไม่สามารถหายภายในข้ามคืนนะคะ ทุกคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง อย่างของไหมเนี่ยสามเดือนไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบผิวเริ่มกลับมาดีขึ้น ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะมาพูดคุยกันสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวไหมจะรีบตอบกลับทันทีเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ